ที่สุดท้ายนะฮะ นะนี่ก็5 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ เออ Hello, it's me. Hello, can you hear me? It's wanna be the border. ที่สุดท้ายนะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไม มันจึงเป็นอย่างนี้นับตั้งแต่ได้พบเธอ ก็เป็นอะไรไม่รู้มองทางไรก็สวยไปหมดโลกนี้ดูช่างสดใส เพิ่งเข้าใจและได้รู้ตัวว่าเธอ เหมือนอยู่ในใจฉันตกอยู่ในภวังค์ความรักตกอยู่ในชั่วโมงแห่งความรักเธอทำให้ฉันต้องมาเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันที่ได้พบเธอจะเปลี่ยนให้คืนและวันที่เงียบเหงา ให้กลับ กลายเป็นวันที่สดใส เธอทำให้คนที่ไม่เคยรักใคร ต้องเคลิ้มเคลิ้มล่องลอยไปกับการรักเธอ ภาพของเธอนั้นฝังใจ ไม่ลืมไม่เลือนไม่หายฝันลงไปถึงข้างใน ข้างในในใจดวงนี้ มองอะไรก็สวยไปหมดโลกนี้ดูช่างสดใส เพิ่งเข้าใจเมื่อได้รู้ตัวว่าเธอ ไม่ยืนอยู่ในใจฉัน ตกอยู่ในภวังค์ความรัก ตกอยู่ในชั่วโมงความรัก เธอทำให้ฉันต้องมาเปลี่ยนไป ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอจะเปลี่ยนทั้งคืนและวันที่เงียบเหงา ให้กลับกลายเป็นวันสดใส เธอทำให้คนที่ไม่เคยรักใคร ต้องเคลิบเคลิ้มล่องลอยไปกับการรักเธอ เฮ้ย เมื่อกี้ เห็นอีโฟกัสมาเมนด้วยว่ะ เฮ้ย ไอ้กัด ไอ้ควาย เพิ่งเข้าใจ เพิ่งจะรู้ตัว เมื่อวันที่เธอบอกจะลาฉันไปไม่มีทางจะกลับ มารักกัน ไม่อาจยื้อหรือรั้งไม่อาจดึง และรั้งเธอยังยืนยัน คำเดิม ได้แต่มองภาพเธอเดินจากไป แล้วตากว่าจะรู้สึกผิด ก็สายไป อยากจะให้ทำอะไรอะไรอะไรฉันก็ยอม เพียงแค่อยากย้อนคืนวันเวลามาเริ่มใหม่ ก็ในวัน นี้รู้แล้วว่าผิด ชีวิตฉันขาดเธอได้ไหม มาทบทวนดูแล้วก็เข้าใจ ขาดเธอไม่ได้เลย ขอวอนดาวที่คอยส่อง ลม ร้องไม่เป็นว่ะ ว่าเสียงเพลง อยู่ด้วยกัน ขอบคุณโลกนี้ ที่เป็น ร้องไม่เป็นแล้วเว้ย ขอบคุณอีกครั้ง คนมีเสน่ห์ <laughs> ดู ช่วงนี้เขาฮิตกันใช่ไหมเพลงของพี่ป้างนครินทร์เนี่ย นะฮะเอ้ยขอ tie-in นิดนึงนะครับพรุ่งนี้นะครับไปฟังผมได้ตอนเช้านะครับ ที่ Virgin Hits นะฮะ 95.5 Virgin Hits นะครับไปฟังกันด้วยนะครับ ตอนเช้านะครับเดี๋ยว เหงาเดี๋ยวเหงา ให้เธอทำไมตัวเธอถึงดำดำโอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาด2 บีหน้าอกหน้า ใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำเธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ จัดรายการ6โมงเช้าถึง4โมงนะครับจะเอาทำไมแอบมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ให้เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เถิดนะ เพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไป จริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอและโดน รู้ไหมใจเดิมเลยมันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเออ ลองให้ แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ นี่ท่อนโหดท่อนโหด มันทำไมมันทำไมแล้วมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่แล้วคนอะไรขาโตทำไมดำดำมันทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขามันทำไมอะทำไมอะทำไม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 ใหญ่ใหญ่ เพลงอะไรดีฮะ รุ่น ช่วยกันเลือกเข้ามา noise เฮ้ย เมื่อกี้วันนี้เป็นวัน Happy Birthday ของใครอะ ของน้องนิฟ น้องนิฟ น้องนิฟ คือเป็นเพื่อนของน้องสาว แล้วน้องสาวก็บอกมา Happy Birthday นะครับน้องนิฟ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. <laughs> อ้าวอ้าวร้องไปแล้ว ภาวนา ชอบมากเพลงภาวนา ผมเห็นคอมเมนต์แล้ว มาแล้ว อย่าทำให้ฉันคิดของผู้หญิง ซึ่ง that's mean แปลว่า จะทำให้ผมนั้นร้องไม่ได้นะครับผม เพลงนี้ดีกว่าฮะ ใช่วะ ถามตัวเองประจำว่าทำไมเธอไม่ไปไหน คิดจะลืมเธอ แต่เธอไม่เคยจะหายไป ลบภาพเก่าๆที่เรายังมีกันในความหลัง สิ่งที่เธอทำจดจำได้ทุกตอน คืนนี้คงเป็นคืนที่ฉันรุ่มร้อน และคืนนี้อยากจะทำก็ทำได้เพียงอ้อนวอน อยากขอ พรให้คืนนี้ฉันเข้านอนเพื่อลืมที่ผ่าน มาเฝ้าภาวนาให้ฉันลบภาพเธอทิ้ง ไป ตื่นมาฉันคงอุ่นใจเมื่อพบว่าวัน นี้มีฝนโปรยปลายเพื่อล้างน้ำตาให้หายไป คิดจะลืมเธอแต่เธอไม่เคยจะเลือนหาย มันคงไม่ง่ายได้ชีวิตไม่ แน่นอนคืนนี้คงเป็นคืนที่ฉันรุ่มร้อนและคืนนี้อยากจะทำก็ทำได้เพียงอ้อนวอนอยากขอ พรให้คืนนี้ฉันเข้านอนเพื่อลืมที่ผ่าน มาเฝ้าภาวนาให้ฉันลบภาพเธอทิ้ง ไป ตื่นมาฉันคงอุ่นใจเมื่อพบว่าวัน นี้มีฝนโปรยปลายเพื่อล้างน้ำตาให้หายไป อืม เพลงนี้ดีกว่าเพลงนี้ ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาดูเวลาที่เรามีกันมันดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม โอ้ ฉันเคย อยากลองเป็นพระจันทร์ ลอยขึ้นฟ้าสักวัน ได้งั้นคงดี พบเธอ จึงเข้าใจได้ทันที บนท้องฟ้ามีแต่ฟ้าไม่มีของดี อยู่บนนั้นมีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ ยามผู้คนนิทรา อยู่บนนั้นมีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ ยามผู้คนนิทรา อยู่บนนั้นมีแค่เธอกับฟ้า อยู่ตรงนี้ ยามผู้คนนิทรา <laughs> กี่โมงแล้วเนี่ย จะเที่ยงคืนแล้วนะฮะ ถึงเวลาที่จะ ไปได้แล้ว นะครับ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะฮะ ตี 5มาฟังกันด้วยนะครับ 95.5 Virgin Hits นะครับ ฮ่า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  ฟังกันด้วยนะครับ 6 โมงเช้าถึง 10 โมงครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ อยากเล่นอีกสักเพลงเลยว่ะ สักเพลงนึงแล้วกัน อยากเล่น สุดท้ายฮะ และแล้วก็รู้ว่าคนที่จบกันไป ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่ มักจะไม่พบกันอีก จากกันคราวนี้ไม่อยากให้ดูโหดร้ายรู้ดี อย่าห่วงไม่เคยจะทำให้เธอต้องลำบาก เลยอยากจะให้รู้เอาไว้ เธอจะรักใครมาสักหนึ่งคน และพ้นคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้ปล่อย เขากังวลแม้แต่น้อยเจ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่ยังน้อยเธอสักใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้ายก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี และแล้วก็รู้เมื่อเธอ ปากบอกฉัน โอ้โอ้ ว่าความรักคงต้องการมีระยะบางอย่าง แปลว่าจะให้เราห่างกันไป จากกันคราวนี้ไม่อยาก เป็นคนใจร้าวโอ้รู้ดี ไม่มีอะไรใจรักถ้าคนคิดจะไป และปิดซ่อนมันเอาไว้ ถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคน โอ้โอ้ และพ้นแค่เขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้ปล่อย เขาคงวนแม้แต่น้อยเจ็บเท่าไรยินดีเขานั้นเดินไป อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำโอ้โอ้ เจ็บช้ำในความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่ยังน้อยเธอสักใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้ายก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี หากฉันรักเธอมากพอ มากพอที่ให้เธอเริ่มใหม่ขอแค่สักครั้งที่ยังน้อยเธอสักใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้ายก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี เจอกันครับฝันดีพรุ่งนี้เจอกัน Everybody let Kung Fu fighting ฮะ ฮะ เจอกันครับ See you.